กราบสบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสุขคนอินดี้พี่น้อง มื้อนี้กะสิเดินทางไปช่องเม็กพี่น้อง ไปรับเอาของ
คือไปไกล เสีย
ไปอันนี้เด้ ไปแป๊บเดียวหรอกช่องเม็กบ่ไกลบ่ไกล
บ่
มื้อนี้บ่าวสุขจะเดินทางไปเอาโทรศัพท์เนาะก็คือ iPhone 16 Pro Max พี่น้อง บ่าวสุขจะเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วจากรุ่นเก่าก็คือ iPhone 12 เนาะพี่น้องบ่าวสุขซื้อตั้งแต่โดนแล้วแหละ4 ปีก่อนเนาะใช้มาแล้วมัน สิว่าจั่งใดมันบ่ตอบโจทย์ถึงการถ่ายคลิปของเรานะต่อยุคปัจจุบันเนาะก็คือ มันฮอดรุ่นใหม่แล้วสมควรที่จะเปลี่ยนแหละพี่น้อง ความจำมันก็เต็ม <laughs> แล้วก็กล้องมันก็อันนี้แหละเนาะพี่น้องมันเริ่มบ่แจ้งแล้วบ่าวสุขเลยว่า จะเปลี่ยนในปีนี้เลยซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองเลยพี่น้องเอ้ยก็เป็นโทรศัพท์
สบายดีพี่น้อง
ที่แพงที่สุดในชีวิตเด้อที่เคยซื้อมา เพราะว่าบ่าวสุขซื้อความจำหลายเนาะซื้อ1เทราไบต์พี่น้อง ความจำ1เทราไบต์ราคา65,000 บาทพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ให้พี่ต่อซื้อมาให้เนาะตั้งแต่อุบลพู้นแหละ เพราะว่ามันบ่มีขายพี่น้องอยู่บ้านเรามีขายก็แพงบางร้านก็68,000 69,000 บาทพู้นเนาะ อันให้พี่ต่อซื้อมาก็ลดราคาหลายๆเติบให้ค่าน้ำมันเลาเนาะแล้วก็ ให้ค่าน้ำจอกน้ำใจเลาเลี้ยงกาแฟพี่น้อง ความจำมันเต็มตัวเก่า หลายคนก็สิว่าเอ้าความจำเต็มบ่ได้ลบคลิปบ่ได้ลบอิหยังบ่เวลาถ่ายบ่าวสุขก็ลบคือกันเด้อพี่น้องเวลาถ่ายคลิปนะแต่ว่าบางคลิปบางรูปภาพเราก็ลบมันบ่ได้เนาะเพราะว่ามันสำคัญหั้นนะอยากเก็บไว้เป็นความทรงจำหั้นนะ4 ปีแล้วเนาะตั้งแต่ใช้มามันก็แบบ ความจำมันก็ เก็บไว้นั่นนู่นนี่แหน่มันก็เบิดพี่น้องเอ้ยก็สมควรที่จะเปลี่ยน อีแม่ว่าจั่งใดแม่ข้อยซื้อโทรศัพท์แพงเป็นแพง
ก็แพงหั้นแหละ
<laughs>
ก็ดีใจนำหลายๆที่ว่าได้ซื้อ
เก็บเงินซื้อเองเนาะพี่น้องก็มันก็น่าจะบ่เป็นอิหยัง มันก็น่าจะบ่แบบว่าอันนี้หั้นนะ บ่เดือดร้อนอีพ่ออีแม่ก็พอแล้วเนาะซื้อแพงก็อย่ามัน แล้วก็ที่ซื้อแพงเราก็แบบเรามาเฮ็ดคลิปจั่งซี้นะพี่น้องบ่าวสุขก็มาใช้ในถ่ายคลิปมันก็ดีขึ้นกว่าเก่า ก็คือโทรศัพท์ตัวนี้บางเทื่อเราเห็นบ่อนที่แบบว่าเป็นตาถ่ายคลิป ดีๆหั้นนะโทรศัพท์ตัวนี้มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้มันก็เลยแบบโอ้ สมควรที่จะเปลี่ยน เอ้าผู้ใดฮ้อง ไป เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเลยพี่น้องไกลเติบเลยนี่ นี่โทรศัพท์ตัวนี้ก็สิเปลี่ยนคือกล้องมันบ่โฟกัสเนาะ เวลาเราถ่ายไปนะ กล้องมันบ่โฟกัสแล้วมันก็สั่นตึกๆๆๆแล้วก็ที่สำคัญคือความจำมันเต็ม ໄປ ເວົ້າຫຼາຍຢ່າຫ່າງຫຼອກ เรื่องที่เราจะเปลี่ยนเนาะ เหตุผล บางคนก็สิว่าเราซื้อแพงอีหลี <laughs> มันก็จั่งซั้นแหละพี่น้อง คันบ่ซื้อราคานั้นมันก็ตอบโจทย์เราบ่ได้ เราต้องถ่ายคลิปต้องเฮ็ดทุกอย่าง คิดเบิ่งเราถ่ายคลิปซุมื้อหั้นนะพี่น้อง สิบ่ให้มันเต็มได้แนวใดเนาะ บางเทื่อเราไปเที่ยวบ่อนหั้นบ่อนนี้ เราก็เก็บไว้เป็นความทรงจำจั่งซี้นะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ เราก็บ่อยากลบ คือเพิ่นบางคนเพิ่นก็ซื้อโทรศัพท์แบบซื้อมาใช้ในชีวิตประจำวันหั้นนะ มันก็แบบ เพิ่นก็สิบ่ค่อยเข้าใจเราหั้นนะ แต่ว่าสำหรับคนถ่ายคลิปนี่ มันสำคัญอีหลี ความจำกับกล้องถ่ายรูปสุดยอด แล้วก็ความไวของโทรศัพท์ โทรศัพท์ดีเราก็มีโอกาสได้หาเงินได้หลายขึ้นเนาะพี่น้อง ไป บ่เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยวเราเดินทางไปเลย เพื่อสิฮอดช่องเม็กจากบ้านไป 100 กิโลพี่น้อง ขอบใจพี่ต่อเด้อ ขอบใจพี่ต่อ ขอบคุณพี่ต่อหลายๆ ที่สละเวลาไปซื้อให้ แล้วก็สิมาส่งพร้อมเนาะ บ่าวสุกก็สิเติมน้ำมันให้อ้ายเลา แล้วก็เลี้ยงกาแฟเลาเนาะ ไป บรรยากาศ ตื่นเต้นเลยพี่น้อง โทรศัพท์ที่แพงที่สุดในชีวิต แล้วก็หาเงินซื้อเองเนาะ <sighs> ດຽວຄ່ອຍໄປຫາເງິນໃໝ່ ຊິໃຊ້ໂທລະສັບເຄື່ອງນັ້ນແຫຼະຫາໃຫ້ມັນໄດ້ຫຼາຍກວ່າເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼາຍຄົນກໍຊິວ່າ <laughs> ເຮົາຟຸມເຟືອຍ ແຕ່ວ່າສຳລັບມຸມມອງຂອງບ່າວສຸກນີ້ຄືແບບບ່າວສຸກຕ້ອງຫາເງິນໃຫ້ມັນໄດ້ຫຼາຍກວ່າຄ່າໂທລະສັບ ເພາະວ່າມັນຂຶ້ນຢູ່ທີ່ເຮົາລ້ວນໆເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າເຮົາຊິຫາໄດ້ບໍ່. ໄປ ຂ້າມເຮືອກ່ອນ. ທາງອອກບ້ານພີ່ນ້ອງ ແດດອອກແລ້ວກະແຫ້ງເນາະ ເຂົ້າກໍເລີ່ມຖອກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃກ້ຊິຮອດໜ້າໜາວແລ້ວເດີ ກ້າວເຂົ້າສູ່ເດືອນ 10 ລະ ຄັນເປັນເດືອນລາວກໍເດືອນ 11 ເລີ່ມຊິໜາວແລ້ວ ປາຍຝົນແລ້ວເນາະ. ວິດເດືອນນີ້ກໍຄືແບບເບິດ ເລີ່ມຈະເບິດຝົນແລ້ວລະ ເລີ່ມໜາວໆມາ ເລີ່ມລົມໜາວ ລົມໜາວມານີ້ກໍເໝາະສຳລັບການໄປກາງເຕັນນອນນາ ໂອ້ຍ ຄັກໂລດ. ຢາກໄປໃສ່ເບັດກົບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກບໍ່ມີໝູ່ໄປ ຊິຊວນໃຜໄປດີ. ຮອດນະຄອນປາກເຊແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈາກປາກເຊໄປຊ່ອງເມັກກໍປະມານ 54 50 ກິໂລນີ້ແຫຼະ. ດຽວເຮົາຈະຕົງໄປເລີຍເນາະ.
ตื่นเต้าจังเลย ไป เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ซองเม็ก เพราะว่าพี่ต่อจะมาส่งอยู่หันเนาะ นัดขับกันอยู่หัน โอ้บ่ได้มาโดนละจะมาสักแกนอยู่เนาะ แต่กี้มาตลอด ข้ามขัวลาวญี่ปุ่น ข้ามไปก็เป็นเมืองโพนทองเด้อพี่น้อง เดินทางไปพี่น้อง โอ้ตื่นเต้นเลยพี่น้องเอ้ย สิได้จับโทรศัพท์ราคาแพง ที่บ่าวสุกซื้อนี่ก็ซื้อแบบเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองเลยเนาะ เพราะว่า วันที่5นี่ก็เป็นวันเกิดบ่าวสุกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าอยากให้ของขวัญ ตัวเองจักชิ้นหนึ่ง ชิ้นใหญ่เลย <laughs> ชิ้นใหญ่ชิ้นแพงแล้วก็ ตื่นเต้น ไปเดี๋ยวเราไปหาเครื่องกันเนาะ ขับรถ100 กิโลแม้มาจากบ้านความว่าตื่นเต้นหั้นนะ ซ้ำสิหลายเนาะซ้ำสิอันนี้ ซ้ำสิเก็บเงินซื้อได้โอ้ ฮอดด่านแล้วเด้อพี่น้อง ด่านวังเต่าเมืองโพนทองแขวงจำปาสัก แต่ว่าอันนั้น ฝั่งไทยสิเอิ้นว่าด่านซ่องเม็กพี่น้อง ทางลาวเอิ้นวังเต่า โอ้ขับรถออกมาตั้งแต่12 โมงพอดีฮอด3 โมง 3 ชั่วโมงเกือบ4 ชั่วโมงซะ คันขี่จริงๆก็ประมาณ2 ชั่วโมงปลายหา3 ชั่วโมงก็ฮอดแล้วพี่น้อง บ่าวสุกแวะกินข้าวอยู่ที่เมืองปากเซ มันก็เลยเสียเวลาโดนเติบ เพราะว่าทางเส้นนี้มันก็ บ่ยากหั้นล่ะมันก็ธรรมดา ไปเดี๋ยวโทรหาพี่ต่อว่าเราสิฮอดด่านประมาณเท่าใด เราสิข้ามมาฝากนี่นำ ไปพ่อแม่พี่น้องตอนนี้พี่ต่อก็มาฮอดด่านแล้ว เดี๋ยวไปเอาแล้วก่อน บ่าวสุกนัดกับเรา อยู่ที่ร้านกาแฟเนี่ยเนาะแต่ว่ามันไกลหลายจากร้านกาแฟไปร้าน ไปด่านนะ ผมมันต้องขี่ขึ้นไปพู้นอีก เดี๋ยวไปหับเราอยู่เทิงก็ได้ โอ้ธนาคารการค้ามาเปิดอยู่นี่แหละพี่น้องเห็นบ่ ไปเดี๋ยวขึ้นไปด่าน เดี๋ยวไปหับแล้วอยู่หนาเลย <laughs> เพราะว่ามันน่าจะบ่มีคนหลาย รถจักรขึ้นมาหับเราเลย พี่ต่ออยู่ตรงนี้บ่ บ่ได้มาโดนแหละพี่น้องไอ้ด่านวังเต่านี่นะ รถจักรคันนี้ออกมาออกมาเลยจ้า อุบลปากเซ รถอุบลปากเซหาก็ออก 5:30เดี๋ยวถ่าพี่ต่ออยู่นี่ซะ แล้วน่าจะมาอยู่ รอแป๊บหนึ่ง ถ่าแล้วมาก่อน แล้วน่าจะกำลังจำพาสปอร์ตอยู่ติ ยังบ่ทันเห็นมาพี่น้องถ่ายเราแต่โดนเติบอยู่เลยนี่นะ ยามแลงก็สิบ่มีไผเลยอยู่ด่าน เพิ่นน่าจะมาฮอดแล้ว มาเลยเฮ้ยมาเลย มาแล้ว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  ซื้อธงยังบ่มานะ <laughs> ยังไม่ไหวยังไม่ไหวนะ <laughs> ติดต่อมาเลย นี่หิวมาเลยครับ หิวมาแล้วหิวมาแล้ว <laughs> ติดต่อมาเลยเด้อทุกคน
ด้วยเป็นด้วย เออ เออสิให้ คนว่าเป็นดาวดาวมันโลกอะ ก็มาอยากได้นะ ว่าหลายว่าได้ดาดอกประมาณว่าทำไมนอก ของบ้านสูงนะพี่น้องเพื่อพี่เก็บเงินได้จักปีเป็นปีเนาะ เครื่องเก่า ตอนนี้บอกนะ
เครื่องเก่า
สองจักปีแล้ว
12 4 ปี
4 ปี
4 ปี
มันก็พอสมควรซื้อไหมแหละพี่น้องเพราะว่า
แม่นกล้องมันบ่งามแล้วก็ความจำมันก็เต็มไว้ตลอด
เครื่องใส่ธรรมดาเนาะ
แต่เวลาที่จะต้องอัพมันเนาะ
เออ 16เนาะบ่เนาะ <laughs> เปิดเบิ่งแม่มาข่อยเอากล่องเก่ามาให้
เปิดก้านนี้เลย
ลองเปิดเบิ่ง ไป ไปกดเงินไปจ่ายเขาก็จนคนขี้ลุก เงินมันหลายแฮง
คิดว่าสิบ่ได้ใช้เขา ของขวัญ
ไอ้อันนั้นอยู่ในหันเป็นสลิป บ่เป็นหยังอื่นมันเด็ด แนวศาสตร์ก็บ่ได้พี่น้อง อุตส่าห์ฝากก็บ่ส่งเด้อ สละเวลาเงินเพิ่นจ้างมาส่งเด้อพี่น้อง
แต่บ่มีติดต่อบ่ได้ใช้ได้นี่นะ
ลงจองไว้เนาะพี่น้องลงความประสงค์ไว้อยู่อุบลก็บ่มี เขาเอามาลงเครื่องเดียว เออ แบบว่าถ้าลูกค้าต้องการจังเอามาให้
สิเลี้ยงกาแฟ
บ่ต้องเรียก
จอกหนึ่งเอาสิกลับเลย
เออสิกลับเลยคำมันสิคำบักข้างเจ้า
เอาคือกลับไว้
ไป
กล่องข่อยก็อยู่ไกลเลย
เนี่ยไปหาเช็คอัพข้อมูลเฮ็ด
ทุกคน ขอบคุณพี่ต่อเด้อขอบคุณพี่ต่อหลายๆ
ไป ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณที่สละเวลา มาส่งตั้งแต่อยู่อุบลพู้นจำพาสปอร์ตอิหยังมาอีก
บอกว่าถ่าวันที่15เอ้ยวันที่15ก็บ่ถ่า
มันอันนั้นเด้
ช่วงอยากได้เครื่อง
บ่อยากแบบให้มันเป็นแบบ อันนั้นหยังเขาเอิ้นว่าของขวัญวันเกิดจั่งซี้นะซื้อให้เจ้าของพอดีสิฮอดวันเกิดมันก็แบบมันก็ดีใจกว่ากันหั้นนะ
เออเนาะ ก็สิฮอดวันเกิด น่าเสียขาฮอดมือซะนะ
ข้ามมาส่งแล้วก็สิกลับ
แม่น
คือบ่ขอเขาเจ้าข้ามมาข้อยสิไปลัดเอาอยู่พู้น
อ๋อหม้องหั้นบ่
เออมันจั่งบ่ได้เสียเงิน
บ่เป็นหยัง สิข้ามขึ้นมาซื้อเบียร์อยู่
ซื้อเบียร์ ซื้อเบียร์กลับ สิกลับเลยบ่
แม่น ประมาณชั่วโมงครึ่งเด้อพี่น้อง
ขอบคุณพี่ต่อหลายๆ แม่นบ่
ขี่รถมาจากอุบล
อ๋อ
หน้าตั้งมาย้านบ่ทันย้านฝนตกก่อนเพราะว่าในมาทางที่แบบมืดเป็นมืดอะ
100 กว่ากิโล จาก
เกือบ100 120อะ มาแต่บ้านฮอด
120 จากตอนนี้ไปฮอดบ้านแคมหั้นประมาณ120บ่
120แม่นจากอุบลก็สิประมาณ
ไกลกว่าบ่าวสุกประมาณ20กิโลเนาะ
100ไปฟ้าวเมือโอนถ่ายข้อมูล มันต้องไป set up อีกนะ
มันสิได้ใช้บ่มื้อนี้นะมันสิบ่ได้แยงเบิดคืน
ย้านได้นอนเฝ้าอยู่
<laughs> คืออยู่
ย้านได้นอนเฝ้าอยู่มื้อแลงนี่
ไปพี่น้องอันใด ออกไปทางนี้แหละครับ แล้วก็
ครับ นี่ครับ
เข้าประตูทางขวาน่ะ
ก็ยื่นใบขาวนี่คือ
เขาจะมาเที่ยว
เขาจะมาเที่ยว ไปเนี่ยมันสิคำตัว
ไป เมื่อเลยได้บัดนี้นะ
ไป
จะก็สิเมื่อเลย
เออ
<laughs> ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยติดต่อมาส่งแล้วก็กลับเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็สิได้เดินทางกลับแล้วเพราะว่าจากนี้ไปฮอดบ้านก็ ประมาณ100กิโลนี่แหละ ก็บ่ไกลบ่ไกล แต่ว่าตอนนี้มันเวลามันคือมันสิค่ำแล้วนะ โอ้ยหลีกในจอส จากนี้เดินทางไปฮอดบ้านประมาณ 3-4 ชั่วโมงบ่าวสุกก็สิไปแวะปากเซนะ โอ้เชี่ย โอ้ตื่นเต้น ตื่นเต้นบ่ทันได้อันนี้จับเครื่องซ้ำนะบ่ทันได้เฮ็ดหยังซ้ำเดี๋ยวท่าไปเปิดอยู่บ้านเอาซะ ขอบใจพี่ต้อขอบคุณพี่ต้อหลายๆเด้อ ที่มาส่งเนาะ ถ้าท่านแม่งต้องท่าโดน ท่าโดนก็ท่าได้อยู่ดอกพี่น้องแต่ว่า อยากให้มันได้มื้อวันเกิดเจ้าของหั้นนะมันจั่งมีแบบ ทางคุณค่าทางจิตใจเนาะ หลายคนก็สิว่าโอ้คือรวยแท้ใช้อันนี้ ความจริงมันบ่จำเป็นจะต้องซื้อได้ถ้าบ่าวสุกบ่ได้เฮ็ด YouTube นะ บ่าวสุกบ่ได้มีความจำเป็นที่ต้องซื้อพอดีแต่ว่า เราเฮ็ด YouTube มันเลยจำเป็นต้องซื้อพี่น้องเอ้ย คนธรรมดาก็อาจสิว่าโอ๊ยซื้อแพงซื้อดีโทรศัพท์เก่าก็ยังใช้ได้อยู่หั้นนะ แต่ว่าสำหรับยูทูบเบอร์ทุกคนเนาะสิเข้าใจดีหรือว่า ยูทูบเบอร์ TikToker พวกเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับคลิปหั้นนะ จะเข้าใจกันและกันเนาะ ส่วนคนธรรมดาก็อาจสิบ่เข้าใจความรู้สึกกันปานใด <laughs> ไปพี่น้องเอาเป็นว่าเราเดินทางกลับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปเราเด้อเงินทุกบาททุกสตางค์เราก็ได้จากคนเข้ามาเบิ่งหั้นแหละ คนเข้ามาเบิ่งแหน่คนเข้ามาด่าแหน่ แต่ว่าก็ได้เงินเนาะพี่น้อง ก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่พี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ที่ซื้อมาก็พู้นแหละสิไปหาถ่ายคลิปดีๆ ให้มันดีขึ้นแต่ละปีแต่ละปี เพื่อให้มันฮอดแสน Subscribe ไวๆพี่น้อง ตอนนี้ก็48,000แล้ว ฮอด50,000นี่ก็ครึ่งแสนแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิตั้งใจหาให้มันได้หลายกว่าราคาโทรศัพท์ ฮอดปากเซแล้วพี่น้อง เพื่อฮอดบ้านก็น่าจะมืดเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันไกล แต่ว่ากะว่าสุกก็สิแวะซื้อของแหน่ ซื้ออันจิ้มจุ่ม ไปให้ทีมงานกินเนาะ โอกาสดีมื้อนี้ <laughs> เสียเงินซื้อโทรศัพท์แล้วยังซื้อจิ้มจุ่มพร้อมไป สาวตีปลาซื้อจิ้มจุ่มมาฝากหน่อยเด้อมาฉลองเพิ่นว่าไปซื้อมาให้ สะพานตัวนี้ก็คันแบบคักทาสีงามๆเนี่ยคักเลยแล้วนี่นะ ทาสีอันนี้แบบให้มันงามๆมันนะ คือสิแบบคักนะเวลาคนเข้ามาเที่ยวปากเซนะถ่ายคลิปตอนข้ามมาปากเซนี่นะคักโลด เอาความที่เธอนะเขาจะเป็นจะตายยังไงเธอ ฮอดในเมืองแหละพี่น้องแวะมาหาไอ้คำแสงกับพี่นายเนาะ พี่นายมาเด่นปากเซ่ <laughs> กำลังมาสิเจอแล้ว
กำลังถามหาว่า
โอ้มาฮอดทั้งปลาย กำลังมาฮอด
มาแต่หมู่บ้าน
โอ้บ่าวนายมาโผล่อยู่ที่ปากเซ่เสยเห็นอะไรนี่นะ
กำลังฮอด
โอ้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นฮอดสาวปากเซ
พี่น้องไป
ส่งอันนั้นมีบ่
ผู้สาวอันนั้น
สาวปากเซ
สาหัวน่ะบ่
นี่เด้
ทุกคนเฮามาแวะไอ้คำแสงกับไอ้รัดก่อนเมื่อเนาะมาแวะทักทายพี่นายบ่ไปลิ้นบ้านบ่
จังหวะเฮาก็สิไปทางนั้นอยู่เดะล่ะ
เออ
รอบเฮากลับมารอบหน้า
รอบ
แม่น
ได้อีก
รอบเฮาวนลงมาเฮาก็สิลบไปทางเก่าอยู่เดะทางบ้านโตเรา
โอ้
แม่น
เอาที่แบบว่า
แต่ว่าเฮาลงมาโตสิอยู่บ่แม่นโตสิไปชั่วคือกันบ่
อยู่จนฮอดวันที่24
อ๋อ
วันที่23 24
ตอนไหนสิออกคลิป
เออ
ได้ออกบ่
เห็นบ่
ออกอยู่ไปติ
ไปติ
<laughs>
จะว่าว่าวิทย์วันเกิดเจ้าตกลงอยู่ได้เอาได้เอาเบิ่งเอา
เออกวิทย์วันเกิดแล้วก็จังไปจังหามือไป
มันสิสวนทางกันบ่
ก็ยังวันว่างพี่นายกลับมื้อใดวางแผนนะ
ก็บ่รู้ไปเรื่อยๆ
เราก็สิไปสี่แขวงคือกันแต่ว่าเราสิ
เออ
แม่นบ่
ออกก่อนเฮา
แม่น
ยันว่าเรากลับมาเฮาออกไป
บ่แน่อาจไปเจอกันอยู่หม้องใดหม้องหนึ่งก็ได้ เจ้าเริ่มต้นไปเมืองใดก่อน
เอาจังไดไอ้แสง
อัตตปือ
สารวันก่อนบ่หรือว่าอัตตปือก่อน
ตะวันเซกองแหล้ว
อัตตปือ
จั่งอัตตปือ
สารวันก็ได้สารวันก็เซกองและอัตตปือก็ได้
ตะวันก็เซกองอัตตปือ
หรือว่าสิเอาอัตตปือแล้วมาสารวันไล่เบิดสอง
ไอ้สิไปไสก่อน
สิไปสาละวัน เซกองอัตตปือแล้วก็สิโง่ลงมา
ทุกคนเดี๋ยวแวะ
น้ำใส่ น้ำใส่แล้วก็สิลงมาอุทุมพรแล้วเข้าเมืองโขงเมืองโขงก็ขึ้นคำพีแล้วก็
นั่งเล่นจักหน่อยเฮาก็จังสิกลับเนาะตอนแลงๆจักหน่อยสิกลับบ้าน
ยิงกลับเข้านั่นเลย
ป้าว่าสิไปแกะอยู่บ้านบ่แกะอะไรแกะอยู่นี่ซะ
iPhone 16แหละแกอยู่นี่แหล้วมันจังได้อ้างหมู่
ให้จับเลยเด้อ
<laughs> อุ้ยโทรศัพท์ตกเลย
ให้จับน้ำเลย
สั่นเว้ย
ให้ยืมไทยหูไทยห้อยในอย
มื อ
บายบายบาย
เด้อ
ฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้า
จะพ่อว่าตาตีไปหอดอันช่องเมฆ
ตาตีไปฮอดช่องเมฆย้อนตัวนี้แหละไอ้แสง
ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นมาปากเซมาเอาของหมดแล้วเฮาโทรหาเพิ่น
โอ้ยมือดำหลาย
โทรอีกเทื่อนึงพุ่น
ชอบช่องเมฆ
ช่องเมฆว่าซั่นป๊อดกระดอกกระเดี่ย
แทนแทนแทนแท
iPhone 16 จับก่อนจับก่อนนี่ได้จับก่อนครับ
นปาดีตัว จังไดวะ ตื่นเต้นเทวะ
กระดอกกระเดี่ย
เปลี่ยนกันบ่ เปลี่ยนกันบ่ มาแถมนี่
ปอก
เอ้
โอ้ยเปิดเครื่องกันเด้อเปิดเครื่องก่อน
ย เปิดติดเลยบ่ เออมองดูมองดู
มันจะเป็นอะไรวะ
เปิดบ่ขึ้นแม่
ไปบ่ขึ้นนี่ก็ให้แล้วแหละนี่
ส่งมาแต่ไสนี่
พี่ต่อไปซื้อมาให้อยู่อุบล
ของแท้อยู่บน
พี่ตัวเมื่อแล้ว
งานเกือบบ่ได้เครื่องเลย พี่ต่อมาส่งแล้วก็กลับเลยจังว่าขอบคุณพี่ต่อมาส่งโอ้
อืม
มันเป็นแนวอะไรวะ
เอ้า
อืม
เบิ่ง
อีนี่
ยังไง
เธอกล่องไงเฮ้ย
เดี๋ยวลองปุ่มใหม่ลองปุ่มใหม่เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวหกโปเฮ้ย
ป้ามันคือแจะเถอะวะ
เฮ้ยเดี๋ยวโปยังไทยหัวเลยเด้อ
คืออะไรวะ
งามแฮงเว้ยเห็นหมดเลย
มันมีหน่อยหน่อยกว่า
<laughs>
<laughs> เห็นเบิดสิวเบิด <laughs>
ป้าโคตรแจ้งเลยวะ
มันมีปุ่มเลื่อนนี่บ่
อืม
เออเห็นเลยเห็นเลย
แจ้งแฮงเว้ย
คือว่าจะเอาให้
ป้าทุกคน โทรศัพท์เครื่องที่แพงที่สุดในชีวิต
30,000
30,000
30,000แต่34,000บ่
บ่แม่นผมซื้อตัวอะหยัง1 เทราไบต์หั่นเด้60,000เอาหน้าปกเบิ่งหน้าปกเบิ่ง
60,000บ่นี่
นี่ก็เป็นเงินที่เรา ตั้งใจหามาเนาะ
อืม
ป๊า จนสั่นไอ้แซงเลย ซื้อโทรศัพท์ที่แพงที่สุด ตัวนี้คือแบบ
สุดในชีวิตเลย
เบิ่งจับแหน่
ตัวนี้นี่แม่นจับดีๆแล้วมันตกเลย อะไรห่วย
<laughs> ตกอี
เบ้าเนาะ
พี่นายต้องจัดแล้ว
เออเราเป็นคนที่แบบว่านั่นใช้หยังก็ได้
มันคือได้เดือนเดียวก็ได้แล้ว
เออ
ได้แล้วได้ใช้หนี้ <laughs> ได้ใช้หนี้
บ่คิดอะไรของขวัญวันเกิดได้ยังบ่ทันได้ใส่เลย
งามดีเนาะ
งามเป็นงามพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นจัง มันบ่ได้เวลาสิจัด
อืม
เอาไว้จับดีๆเด้อเฮ้ย
มันจะกินเหงายังบ่มี
หาเงินก็จัก
เบิ่ง
เฮ้ยเอ้ย
หาเงินก็จักเดือน
ปุ่ม
จัก
วะ
อันนี้มันหั่นนะมันคือบ่
ปีหนึ่ง
เออ
ดัง
เอาจักปีหนึ่งนี่สิบ่ได้บ่
เอาจักปีหนึ่ง
ป้าวิดีโอโคตรแจ้งเนาะ
จนเขาเปลี่ยนฮอด20แล้วมั้งตอนนั้น <laughs> อ่า
อันนี้ก็สิตายเลยเด้นี่ เกรด16ออกนี่ก็ตายเลย
ตายแล้ว
ซัมซุงก็ตายเลยเลย
โอ้ย2 ปีแล้วก็บ่เปลี่ยนมันแล้วล่ะ
โอ้งามเลยว่ะ สมจริงแฮงเว้ย
ที่โต
แม่นบ่
งาม
เบิ่งในบัดหนึ่งจะพอเด้อ
งามกว่าตัวจริงอีก
จับดีๆได้
โอ้
มันสิตก
น่ะเนาะ
มันต่างกันดีๆเลย
งามกว่าตัวจริง
เนาะกล้องตัวนี้มันอันนี้แล้วบางทีมันดรอป
อ่า
เออของใหม่เฮ้ยเอ้ยมันก็จังซี่ล่ะ
แฮง ตัวนี้เห็นเราใช้มา4 ปีแล้วเนาะตั้งแต่ iPhone 12ก็พอเปลี่ยนล่ะคันว่าอันนี้นะ เราใช้แต่โทรศัพท์ในการหาเงินเนาะเราก็เลยแบบอยาก อันนี้อัปมัน
มันอุปกรณ์อันอาชีพประกอบอาชีพเราเนาะ
อุปกรณ์หาเงิน แม่น
เราบ่ได้แม่นว่าซื้อโก้ซื้อหรูอย่างเดียวนะเราซื้อมาทำงานพร้อม
คักว่า
พอเปลี่ยนเลย
คนก็สิว่าคือรวยแท้ก็สิว่าแหละ
เน่าแล้วตัวนี้ฮะ
<laughs> บ่
อืม
ว่าไปทั่ว18แขวงใช้แต่โทรศัพท์ไอ้แสงได้ถ่ายรูปนะ
บ่
เออจนเราหาย
สั่น สั่นอยู่บับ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 โทรศัพท์เพิ่น
เออ บ่ เอามันสั่นเด้อ
มันกล่องมันอันนี้พังเลยพี่นาย เรียบร้อยเนาะ
เพิ่นได้บัดเพิ่นได้16แล้วเพิ่นสิบ่ได้เอิ้นหาไอ้แสงแล้วบัดนี้
บ่เอิ้นนะบ่ง้อแล้วบัดนี้นะ
อืม
<laughs> อัดไว้อัดไว้สิเอาไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ก่อนบัดนี้
โอ้
ใครแน่นี่ใครแน่นี่ <laughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อที่เบิ่งคลิปบ่าวสุกเนาะ คันบ่มีพี่น้องเบิ่งนี่บ่ได้ซื้อได้นี่นะ บ่มีเงินซื้อได้นี่พี่นายเว้าอีหลี
เอามันคือพาบ่ล่ะ
แพงเป็นแพงเออ
พี่น้องก็เบิ่งอ้ายคือกันอ้ายคือบ่มีเงินซื้อวะ
โอ้ยเจ้ายังว่าบ่จักลูกบ่จักเมียบ่จักผู้สาวน้อยอีกเลี้ยงเอาว่า <laughs> อุ้ยบ่แม่น
อย่างหลายทางเนาะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียข้อยยังว่าคนโสดนะ
อืม อืม
มันก็บ่ค่อยได้ใช้อิหยังหลาย
คนโส
เออ
ด
บ่ได้ใช้หยังหลายเนาะ
อืม
ไปซื้อซอยผู้สาวก็เบิดเป็นล้านคือพี่นายนี่แหละ
เออ
บัดถ้าบอกซื้อซอยแม่ใหญ่แหน่ติบ่
เออ
พี่นายยังว่า
เห็นผู้สาวจกเบิดปั๊บปั๊บปั๊บเลยบ่ได้ติเลย
ซื้ออย่างเดียว
ให้ทิปพร้อม
อืม บ่ต้องทอน
เออ
เอ้ามันคือบ่เข้าเลยเฮ้ยบัดนี้ ไปจักหน่อยก็สิเดินทางเมือแล้วพี่น้องมาแวะพี่นาย
ไปติมาดนล่ะ
มาทักทายเพิ่นซื่อๆโอ้ข้อยบ่ได้กิน
กิน กินอันนี้เขาจนเบิดล่ะ ไปเมื่อ
มีแต่เอื้อยลาดกินผู้เดียว แม่นบ่เอื้อยลาด เอื้อยลาดกินผู้เดียวจ้ะ
บอกไป
อืม
โอ้มือสั่นเลย
เออ
สั่นได้เฮ้ยของแพง
โอ้มือสั่น
อืม
เออ เมื่อเฮือนจั่งสิเล่นมัน
ตัดสินใจนี่จักเดือนเลย
แต่ดนแล้วนะ
2เดือน 3เดือนแล้วมันตัดสินใจ
ตั้งแต่มันเริ่มสิออกพู้นแหล้ว แต่ว่า เราตั้งใจสิเปลี่ยนหั้นนะ อิหยังพี่นาย อิหยังอีก
นี่มันจมตั้งแต่3 เดือน
กล้องมันสิเพนะซื้อมาให้แหมพี่นาย
อยากลองกล้องเบิ่งซื่อ
ซื้อมาให้แหม
จอมันคือบ่นั่นปานใดเนาะบ่คือกันเนาะ
เห็นบ่ บ่คือแหล้ว12มันแจ้งกว่าเออของเจ้าได้แจ้งกว่า
อืม
ของไอ้นายแจ้งตัว
จะปรับจั่งใดจะปรับสีจั่งใด
ปรับสว่างขึ้นหน่อยหนึ่ง
โอ้ปรับสว่างขึ้น
แค่นั้นเอง
แต่ว่าต่างกันเนาะ ของพี่นายกับของเรา
แม่นบ่มันเป็นไฟจั่งใดดอกบ่เข้าใจคือกัน
เออ